หน้าหนาวมาให้กะเพรากับ นกค่ะ นี่เด็กๆ <laughs> รอกินกะเพรา นี่จะพาเข้าไปดู อ้าวมาแล้ว นั่น <laughs> สองตัวเลย น่ารักไหมคะ <laughs> น่ารักไหมคะไปไปไป น่ารักไหมคะน่ารักไหมคะ <laughs> จะกัดแม่ ชอบมาก นู่นบ้านนู่นแอบดูบ้านนู่น นู่นบ้านบ้านนู่น <laughs> เอาเข้าหลังแล้ว <laughs> ไม่กงไม่กินมันแล้ว นี่นี่บ้านนี้ เป็นสนุกใหญ่เลย เดี๋ยว เดี๋ยวเพนพาไปดูบ้านข้างๆ เดี๋ยวเอากิ่งนี้เนาะ กิ่งนี้เนาะ นี่นี่นี่ ไฮเยย <laughs> เอาหลบแม่หน่อยแล้ว หลบแม่หน่อยแล้ว หลบหน่อยแล้ว เอาไหม เอาไหม ไปละ กินไหมไม่กินเหรอ ฮะ เอา <laughs> อะให้ปล่อยให้เลยให้เลย กลัวกล้อง <laughs> นี่ให้กะเพราคลายหนาวค่ะ